ก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อ เป็นนักการเมืองนะคะวันนี้
ครับ
วันนี้นะคะ คุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ โดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ คือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับเข่าเสื่อมคราวนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งนะคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อค่ะ
ไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางอ่า YouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะ หลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับ ผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
ห้าซองนะคะ
เดือนหนึ่ง
ก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งซองแรกนะคะเพราะว่าหนึ่งกล่องนี้มันมีห้าซอง
ครับสอง
พอทานครบห้าซองหนึ่งกล่อง ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะ แล้วถ้าถามความประทับใจอะคะว่าตอนนี้อะค่ะ คุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะ
ก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผมก็ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อยอะครับไม่ได้มีการว่าจ้างมานะครับ
โอ้ ค่ะ
ก็ทีมนี้ก็มาจากกรุงเทพกันนะครับ
ค่ะ อา
คือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งคนที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่านะคะ ก็หมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ ก็ใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ นี่เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืม นาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยาฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะพอมารู้จักกับดีบูลก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อะ อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพงราคาแค่นี้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆ
อืม